ที่ ThailandOutdoor การเดินป่าคือส่วนสำคัญในชีวิตพวกเรา พวกเราจึงมีอุปกรณ์เดินป่าครบถ้วนทุกอย่างไว้ให้บริการ และสิ่งสำคัญที่สุด อย่างหนึ่งที่เรามีให้เสมอ ก็คือคำแนะนำจากประสบการณ์จริงที่เราออกไปเดินป่ากันมา เราดีใจมากว่านอกจากที่ร้าน ThailandOutdoor Shop ทุกสาขาของเราแล้ว เราก็ยังมีร้านตัวแทนที่เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์นี้ด้วย พวกเราเรียกเขาว่า Hiking Specialist Shop ครับ วันนี้พามาเที่ยวร้าน Outdoor ที่ครบถ้วนที่สุดร้านหนึ่งในแถบราชพฤกษ์ครับ ก็คือร้าน Outdoor Style เอ๊ะขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ ต้องบอกว่าร้าน Outdoor Style เนี่ยเป็นร้าน Outdoor ที่ครบถ้วน แล้วก็สวยงามที่สุดร้านหนึ่งในประเทศไทยเลยดีกว่า
ชมร้านได้เลยครับ
เจ้าของร้านก็เนี่ยครับ น้องเบนซ์น้องรักผมเนี่ย
สวัสดีครับผม
น้องรักของผมนะครับ กับอุ้มที่ช่วยกันดูแลร้านนี่มาตั้งแต่เริ่มต้นสร้างขึ้นมากับมือ
ครับ
ร้านนี้ครบถ้วนมากก็คือมีทั้งอุปกรณ์แคมปิ้งที่หลากหลายมากเลยครบทุกอย่าง นะครับมีอุปกรณ์เดินป่าด้วยนะครับ เป็นร้านที่ ThailandOutdoor เราบอก รับรองเลยว่าเป็นร้านที่เรียกว่า Hiking Specialist มีความชำนาญเรื่องการเดินป่า และนอกจากนั้นเขาก็มีอุปกรณ์ให้เช่าสำหรับมือใหม่ด้วย เดี๋ยวให้เบนซ์พาดูนะ
ครับผม
อ่าถ้ามาดูโซนแคมปิ้งก่อนครับ อุปกรณ์แคมปิ้งถ้าเข้ามาเตะอะไรที่สำคัญที่สุดเบนซ์
ถ้าเข้ามาในร้านอันดับแรกคือเราต้องแนะนำเต็นท์ก่อนครับ คือเราไปแคมป์เราต้องมีบ้านก่อน
อืม
ครับผมเต็นท์เราก็มีจริงๆเดินเข้ามาเราจะมีเห็นตัวอย่างกางไว้อยู่แล้วครับ อ่าเราก็จะ เวียนกางไปเรื่อยๆครับ
ตัวนี้อะไรเบนซ์
ตัวนี้ก็คือคอสโดมสองเจ็ดศูนย์ครับ
รุ่นยอดนิยมที่ใช้กันเยอะมาก
เป็น ใช่รุ่นยอดนิยมเลยครับเต็นท์ข้างในก็จะมีแผ่นรองนอนยี่ห้อต่างๆไว้ test ให้ทดลอง มีผ้าห่มครับ มีเฟอร์นิเจอร์มีเก้าอี้ มีโต๊ะต่างๆครับผม ครับอ่าตรงนี้จะเป็นโซนอ่าตะเกียง ของร้านนะครับเป็นโซนตะเกียงตัวอย่างจะมีทั้งตะเกียงแก๊ส อ่ารุ่นต่างๆแล้วก็ตะเกียงน้ำมันครับผม ตัวนี้เป็นตัวอย่างสามารถจุด ทดลองที่ร้านได้เลยครับก่อนซื้อก่อนตัดสินใจ
นี่เยอะมากมีทุกรุ่นตรงนี้เลยใช่ไหมเบนซ์
มีทุกรุ่นครบทุกรุ่นที่ที่เรามีขาย
คนมานี่เพื่อนๆมา เพื่อนๆมานี่ได้หยิบได้จับได้ลองจุด
ครับ ครับ
ต้องบอกตามตรงของบางอย่างนี่มาจาก ThailandOutdoor นะผมไม่เคยเห็นเลยนะ
<laughs> อันนี้เป็น
เพิ่งมาเพิ่งมาเลยไหมเนี่ย
item ใหม่เลยครับ
อ๋อ เรียกว่าถ้าขาดแสงสว่างในชีวิตนี่มาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมเบนซ์
ครับ
คราวนี้ก็มาถึงโซนใหม่นะครับ ร้าน Outdoor Style เนี่ยเป็นหนึ่งในร้าน Hiking Specialist ที่ ThailandOutdoor เราภูมิใจนำเสนอด้วย
ครับผม
นะครับ ผมไม่ได้เล่าตั้งแต่แรกจริงๆแล้วเบนซ์เนี่ยเป็นพนักงานคนแรกๆของร้าน ThailandOutdoor เราเลยใช่ไหม
ครับ
อยู่กับเรามาหลายปีมาก แล้วเขาก็ เรียนรู้มาพร้อมๆกับพวกเราไปเดินป่าด้วยกันมาไปพายเรือด้วยกันมาไปแคมป์ด้วยกันมา ยังไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะให้คำแนะนำคนที่เดินเข้ามาแล้วต้องการอุปกรณ์เดินป่าได้เต็มที่ใช่ไหม
ครับ
ไปเดินมากันเยอะละ แล้วน้องๆในร้านเนี่ยก็ไปเข้าอบรมมาแล้วด้วย
ครับ
อบรมที่จะเป็น hiking specialist มาแล้ว เขาก็เลยเปิด section นี้ใหม่ขึ้นมาเป็น section เดินป่าเดี๋ยวให้เบนซ์พาดูครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างถ้า เพื่อนๆเดินเข้ามาในร้านแล้วบอกว่าอยากจะไปเดินป่าหาอุปกรณ์เนี่ยอย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เบนซ์จะแนะนำคืออะไรครับ
อ่าถ้าเดินป่าเราต้องนึกถึงเป้ ฮะเพื่อว่าได้ใส่อุปกรณ์สัมภาระของเรา แล้วก็เป้เนี่ยสำคัญก็คือต้องต้องกระจายน้ำหนักได้ดี ต้องระบายอากาศดี
นี่ประสบการณ์จริง
ครับ
แบกเดินกันมาหลายครั้งเป็นไงบ้างประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีเป็นไงเล่าให้ฟัง
ครับ อ่าก็คือถ้าเป้ระบายอากาศไม่ดีมันก็คือคือเวลาเหงื่อเราออกเนี่ย คือมันแฉะมันหงุดหงิด
อืม
ครับผม
แล้วถ้าเป้ไม่พอดีล่ะ
เป้ไม่พอดีก็มันก็มันก็หงุดหงิดเหมือนกันครับ
ทรมานนะ
ใช่ครับฮะมันเราต้องเลือกเลือกเลือกเป้ให้มันเหมาะกับกับสรีระเราก็คือความยาวของหลังเรานั่นแหละครับ
อืม
ครับผม
แล้วเป้ก็แยกเพศอีกด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชายรูปร่างไม่เหมือนกันสรีระไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสื้อผ้าเรายังใส่ด้วยกันไม่ได้เลยนะผู้หญิงผู้ชายเพราะฉะนั้นเป้ยิ่งสำคัญกว่า
ใช่ครับ ครับ
อุปกรณ์อันแบบที่สองคืออะไร
หนีไม่พ้นก็คืออันดับสองเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือรองเท้าครับผม
นี่พูดจากประสบการณ์จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างรองเท้านี่เล่าให้พี่ฟังหน่อย
อ่าก็คือถ้าอ่ากับเพื่อนร่วมทริปดีกว่า มูซา
อ่า
ครับมูซานี่คือใส่รองเท้า อ่าเป็นรองเท้าสปอร์ตไปครับพื้นหลุดตั้งแต่แรกเลย
คลองสวนหมากวะ
ใช่ครับ
นี่เราไป training กันตั้งนี่ประสบการณ์ตอนที่เขาอยู่กับเทเลเราด้วยกันไปเดินป่ากันสนุกมากเที่ยวนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพื่อนร่วมทริปหลุดตั้งแต่แรกเลย
โหยลำบากครับทุลักทุเลกว่าจะเดินจบ
แล้วรองเท้าที่มันดีเนี่ยมันเป็นยังไงเบน
อ่ารองเท้าที่ดีก็คืออ่ารองเท้าต้องต้องแข็งคือเวลาเตะหินเตะกิ่งไม้เตะอะไรคือมันต้องปกป้องเท้าเราได้ครับผม
อืมพื้นต้องแข็งแรง
ฮะ พื้นต้องแข็งอ่ายึดเกาะดีครับผมอย่างพื้นเนี่ยครับสโลเนี่ยครับอ่าตัวตัวส้นก็คือกันลื่นครับผม ครับ
แล้วก็เวลาเราแบกเป้หนักๆเท้ามันก็ไม่ไม่บอบช้ำใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
ครับรองเท้านี่เป็นเรื่องยากนะตอนแรกเลือกเนี่ยเลือกยากกว่าเป้เพราะเป้เรายังเห็นว่า
ใช่ครับ
ใส่พอดีไม่พอดีรองเท้าเนี่ยแนะนำว่าควรจะมาลองที่ร้าน
ใช่ หาจริงๆผมว่าเกี่ยวกับอ่าเดินเนี่ยควรที่จะมาเลือกมาลองเอง
สั่งทาง
ทุกอย่างก็คือมันเกี่ยวกับไซส์หมดเลยครับ
ใช่
ครับ
นะกางเกงไม่พอดียังใส่ไม่สบายเลยของเดินป่าถ้าไม่พอดีนี่ทรมาน
ครับ ใช่ครับแต่ผมว่ารองเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่เลือกยากที่สุดแล้ว
ต้องมาลองต้องมาใส่
ครับครับเดินแล้วเดินอีก
มาถามมาคุย มาคุยกับคนที่เคยใช้เนี่ยสำคัญมาก
ครับ ครับ ขนาดผมเป็นคนที่คือของในร้านเองอ่ะผมเลือกรองเท้าอยู่สองอาทิตย์
อืม
ผมใส่ลองแล้วลองอีกกว่าจะลองไซส์ได้ใส่ใส่เดิน
พูดอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเขามาเดินอยู่สองอาทิตย์คุณจะทำไง
อันอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงครับ
แล้วอันดับสามละเบนซ์อะไร
ผมว่าสิ่งที่ควรจะมีก็คือมันก็คือต้องต้องเราต้องมีแสงสว่างนำทางครับผม คือจริงๆแล้วเวลาถ้าเราไปเดินจริงๆอะเราไม่ มัน เราก็มันต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา
นี่ประสบการณ์ครั้งล่าสุดที่ไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ครับเห็นได้ชัดเลยครับ
ไปเดินที่เราเรียกปราโดทีคีนะที่ตาก
ครับ ครับ
เรานึกว่าจะเดินถึงสักสี่โมงเย็นสบายๆปรากฏทุ่มหนึ่งยังไม่ถึง
ครับ
ต้องควักไฟฉายออกมาใครไม่มีไฟฉายก็เดินในที่มืดเลย
ครับ ครับ ครับไฟฉายควรที่เอาไว้ที่ควรที่จะหยิบออกมาใช้ได้ง่ายๆครับ
แล้วที่นี่ก็มีไฟฉายคาดหัวให้เลือกหลายอย่างมาก
จริงๆครับผมคือไฟฉายไฟฉายเรามีไฟฉายทั้งมือถือแล้วก็คาดหัวแต่ว่าผมว่าคนคนแคมป์อะ นิยมไฟฉายคาดหัวมากกว่าเพราะว่าเราใช้งานได้สองมือครับ
ใช่เดินป่านี่ยิ่งชัดเจนนะ
ครับ ครับ
เราจะมาถือไฟฉายอยู่ไม่ได้เราก็ต้องใช้คาดหัวแล้วก็เดินมือก็ปีนป่ายเกาะต้นไม้ไปอย่างที่เราเจอกันล่าสุด
ครับ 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 ใช่ ครับ ครับ
ประสบการณ์สอนเรามาอย่างนั้น
ครับ ผู้รู้ย่อมเห็นเองครับ <laughs>
เดินถึงแคมป์แล้วต้องนอนสบายใช่ไหมพี่รู้ว่าพามาตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับเราเราจะมักจะชอบพูดกันว่ากินให้อิ่มนอนให้หลับ ผูกเชือกรองเท้าให้แน่น <laughs> ก็คือนอนนอนนอนให้หลับก็คือ สำคัญก็คือต้องมีแผ่นรองนอนดีๆครับ
เพราะว่าเราต้องเตรียมไว้สำหรับวันรุ่งขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้านอนไม่หลับในวันรุ่งขึ้นแย่แน่
ใช่ครับ
ที่เราจะเดินป่า
ครับอ่าอันนี้เราเราเรา test มาที่มีก้อนหินอะไร แบบนี้เพื่อว่าจำลองเหตุการณ์คือที่มันบางทีเราเลือกสถานที่ไม่ได้
อืม
ครับเราก็จำเป็นต้องนอนนอนทับหินแบบนี้ครับ เราถึงต้องมีอ่า ไว้ ไว้จัดอ่ามุมไว้ให้ลูกค้าได้ test
ก็เอาแผ่นรองนอนอยากได้ตัวไหนก็เอามาลองนอนเลยว่ามัน
ครับ
ได้ไหม
ใช่ครับเป็นการ
ชอบไหม
test
ครับ
ทุกอย่างต้องทุกอย่างต้องลองถ้าเกี่ยวกับเดินครับถ้าถ้าจะไม่นอนเต็นท์ก็มีเปลให้เลือกนะครับก็คือง่ายดีครับไม่ได้
อ่า
กางง่ายไม่ต้องนอนกับพื้นกันพวกแมลง กันตะขาบเวลาหน้าฝนพวกนี้ครับ
อ่ะไม้เท้าเดินป่าเนี่ยสำคัญไหมเบน
อ่าจริงๆส่วนตัวผมว่าเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้
เขาคนก็ชอบว่าไม้เท้าเดินป่านี่แบบคนแก่ๆอย่างพี่ใช่ป่ะ
โอ้โหไม่ไม่ใช่เลยครับผมเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยผมคิดว่าหลายๆคนถ้าได้ใช้นี่คงคงขาดไม่ได้
นี่ประสบการณ์จริงจากที่เราไปเดินเฟียร์เวนฮ่องกงกันมา
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีเป็นไง
โอ้แย่ครับตาย
ตายไปแล้ว
<laughs>
มันขึ้นเขาลงเขาแบบ
ใช่ คือเวลาขึ้นเนี่ยมันก็มันก็ช่วยดันตัวเราขึ้น
อืม
อ่าช่วยให้เราผมว่ามันมันทุ่นแรงเรา
อืม
ครับอ่าช่วยให้เรา อ่ากล้ามเนื้อเราอ่ะมันช่วยพอ่าพยุงกล้ามเนื้อเรา
ลดใช้ใช้กล้ามเนื้อน้อยลงนะ
อ่าลดลดอ่าครับผมอ่าครับ
เหนื่อยน้อยลง ทางลาบก็ช่วยนะจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
ทางลาบก็ช่วยทางลงไม่ต้องพูดถึงไม่มีนี่
อ่า ครับ ใช่
เจ็บเจ็บแน่
เราเรา เราก็สามารถทิ่มทิ่มนำหน้าเราเลือกตำแหน่งเท้าลงเราลงได้ ช่วยได้เยอะครับ
ไอ้ครั้งหลังสุดที่ไปหลงป่ากันนี่ถ้ามีไม้เท้าใครไม่มีไม้เท้านี่เห็นชัดเลยนะ
ครับ
แย่เหมือนกัน
หน้าหน้าทิ่มครับ
หน้าทิ่มเลย
มันต้องมันต้องลองใช้ดู
อืม
จริงๆทุกอย่างมันต้องลองจากประสบการณ์
แล้วจะเข้าใจเองใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อุปกรณ์หลักอีกอย่างหนึ่งสำหรับเดินป่าก็คงไม่พ้นเต็นท์ใช่ไหมเบนซ์
ครับผม
ตัวที่ถืออยู่นี่กอดอยู่นี่อะไรเนี่ย
ค่ะเป็น รุ่นที่รักที่สุดเลยครับ ที่ใช้มาก็ก็หลายปีเหมือนกันครับ ก็ฮับบ้าบ้าครับผมเอ็มเอส
เอ็มเอสอาร์บ้าบ้าพี่ก็ใช้มา
อาร์ ครับ
สิบเจ็ดปีแล้วตัวนี้ครับ
ครับ ครับเกี่ยวถ้าเดินเนี่ยคือเราต้องคำนึงถึงอ่ายิ่งเล็กยิ่งเบายิ่งดีแหละบอกตรงๆเลยครับผมแล้วต้องเต็นท์อ่ะต้องไว้วางใจได้ด้วย
อืม ไม่ใช่ไปพัง
อ่าต้องกันต้องกันฝนสนิท
ไม่ไปพังระหว่างทางนะเพราะว่าแคมปิ้งเนี่ยพังเราจะวิ่งไปนอนในรถหรือไปนอนในศาลาได้เดินป่านี่พังจะไปนอนเต็นท์เพื่อนเขาก็ไม่ให้นอนนะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ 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 ครับคือก่อนจะไปก็เช็คอุปกรณ์อุปกรณ์ก่อนก็ดีครับอ่า
พี่สังเกตด้วยว่านอกจาก เอ็ม เอส อาร์ แล้วที่นี่ยังมีเต็นท์ให้เลือกอีกหลายยี่ห้อนะครับมี Black Deer ซึ่งราคาย่อมเยาวไม่แพงใช้ได้ไว้ใจได้พอสมควรเลยมี
ครับ
Nordisk นะครับก็ลองมาปรึกษาเบนซ์ได้เบนซ์นอนเต็นท์เดินป่ากันมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ครับเมื่อกี้เบนซ์พูดว่าไงนะเรื่องเดินป่าสำคัญนี่ต้องอะไรนะ
กินให้อิ่มนอนให้หลับผูกเชือกรองเท้าให้แน่นครับครับผม
<laughs> กินที่อิ่มเรื่องสำคัญแล้วอันนี้
อ่าเราเราก็ต้องมีอุปกรณ์อ่าทำกับข้าวดีๆหน่อยครับทำง่ายๆค่ะสะดวกครับ
อ่า นี่มีเตาเดินป่า
จะได้เดินมาเหนื่อยแล้วจะได้พักผ่อนเร็ว
เดินเตาเดินป่าเพียบเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็หม้ออุปกรณ์หม้อก็เยอะแยะไปหมด
ครับ ครับแล้วก็มีเตารุ่นต่างๆครับผมมีทั้งใช้แก๊สและน้ำมันครับ
ชำนาญเว้นนี่ใช้มาเยอะแล้ว
ครับก็เรามีตัวอย่างให้ทดสอบหลากหลายรุ่นอยู่ครับมาลองได้ครับผมครับ
อ่าที่ถืออยู่นี่
ครับ
อะไรครับ
เครื่องกรองน้ำครับผมอ่าก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งผมว่าก็ควรที่จะมีนะครับเพื่อความเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง
ทำไมอ่ะ อืม
ครับในป่าเราก็ไม่รู้หรอกอ่าน้ำในน้ำอาจจะมีพยาธิไหมครับจะต้มก็ใช้เวลากว่าจะจุดไฟครับนี่เลยครับเครื่องกรองน้ำใช้ง่ายปลอดภัย
สำหรับพี่นี่เป็นถือว่าเป็นของจำเป็นเลยนะ
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเองให้ปลอดภัยก่อน
ครับ
ไม่อยากป่วยในป่า
ครับ
นะครับน้ำนี่สำคัญมากเพราะเรากินต้องกินวันละหลายลิตรทุกวันแบกไปก็ไม่ไหวอยู่แล้วต้องต้องกรองน้ำในป่า
ครับ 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 แบกแบกก็หนักอะครับกองก็ <laughs> สบาย
สไตล์ที่ผมบอกว่าครบถ้วนแล้วก็สวยงามที่สุดร้านหนึ่งที่ผมเคยเห็นมาและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือผู้คนที่อยู่ข้างหลังร้านเนี่ยครับผมยืนยันเลยว่าพวกเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์จริงนะครับเดินป่าแคมปิ้งกับพวกเรามาหลายปีมากเขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำแนะนำอุปกรณ์ที่เหมาะสมถูกต้องให้กับทุกคนที่เดินเข้ามาใช่ไหมเบนซ์มีอะไรแนะนำบ้างไหม
ก็เราก็แนะนำตามประสบการณ์ที่เราพอรู้ครับ <laughs> แนะนำจากประสบการณ์จริงครับ
ร้าน Outdoor Style เนี่ยเป็นร้าน Outdoor ที่ครบถ้วนจริงๆเพราะตรงที่เรามาอยู่เนี่ยก็คือแผนกให้เช่าอุปกรณ์
ครับ
อ่า
ครับตรงนี้ก็คือเราจะ เพิ่มช่องทางเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเป็นคนที่กำลังที่จะมาแคมป์มือใหม่
เพิ่งหัดกางเต็นท์อยากจะไปลองครับ
อ่าครับผม ครับบางทีเลือกยากเลือกไม่ถูกอ่ามาเช่าดูก่อน
มีอะไรให้เช่ามั่งเบนซ์
ครับ อ่าจริงๆจริงๆอ่ะผมมีให้เช่าแทบทุกอย่างนะครับแทบจะครบเลยแต่ถ้าจะดูแบบแบบแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างจะดูยากผมก็เลยให้
เช่า เดี๋ยวเดี๋ยวสาวๆจะมาเช่าเบนซ์ไปด้วยอย่างนี้ได้ป่ะ เลิกแล้ว
<laughs> ไม่ได้ครับ
มีแต่อุปกรณ์ถูกไหม
เออครับผม
มีแต่อุปกรณ์นะ
ครับ ครับอ่าเข้าไปดูง่ายๆได้ที่เว็บไซต์เราทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วครับชื่ออ่า สไตล์เรนทัลครับผม
อ่าแล้วก็จากนั้นก็จองของได้เลยว่าจะเช่าอะไร
ครับ ใช่ครับ
พี่ว่ามันเป็นเรื่องดีมากที่คุณมีอุปกรณ์ดีๆให้เช่าอย่างนี้นะครับมันช่วยแก้ปัญหาให้กับหลายคนเลยเพราะว่าเพื่อนๆที่ออกไปแคมป์กันเนี่ย บางคนก็เริ่มอยากจะอัปเกรดเต็นท์อยากซื้อเต็นท์ดีๆอย่าง Nordisk เนี่ย เต็นท์สวยมากเลยแต่มันมีหลากรุ่นหลายสไตล์
ครับ
เขาก็อยากจะไปลองก่อนที่จะซื้อใช่ไหมว่าชอบอันไหน
ครับ ครับ ครับ
อย่างนี้เบนซ์เจอลูกค้าแบบนี้เยอะไหม
ครับผมใช่เลยครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่มั่นใจยังสงสัยอยากเช่าไปลองก่อนเช่าไปแล้วกลับมาอยากซื้ออ่าเราจะมีอ่าคืนค่าเช่าให้บางส่วนอ่าในระยะเวลาสามสิบวัน
อ่า อ๋อต้องลองแล้วก็รีบกลับมาซื้อหน่อยนะ
อ่าสะ ใช่ครับ
สามสิบวัน
ครับผม
เบนซ์จะคืนค่าเช่าให้บางส่วน
ครับผม
พี่ว่าดีก็เหมือนกับลงทุนร่วมกันนะอยากลองก็เช่าไปลอง
ครับ ครับผม ครับไหนๆก็เสียค่าเช่าไปแล้ว
เออ เออ
อ่าเราเข้าใจจุดนี้
อ้าวลืมถามไปเลยต้องแนะนำหน่อยนะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนมายังไง
อ่าร้านอยู่อ่าติดกับโฮมโปรราชพฤกษ์นะครับใกล้กับวงเวียนพระรามห้าครับผมอยู่ในโครงการสวนดอกลำเจียกครับผม
อ่าไม่ยากครับมีที่จอดรถกว้างขวางมีอาหารอร่อยด้วยแถวนี้น่ามามากครับ